เคยสงสัยกันไหมคะว่าปาลูกโป่งงานวัดหนึ่งหมื่นบาทจะได้ตุ๊กตาทั้งหมดกี่ตัว
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาปาลูกโป่งงานวัดกันครับนี่ครับผมเราทำสตูดิโอของเรานี่ให้กลายเป็นงานวัดนะ
งานวัด
นี่มีทั้งอะไรครับผม
ปาลูกโป่งนะคะ
แล้วก็นี่ครับผม
นี่
นี่
มีตุ๊กตา
มีตุ๊กตานะฮะแล้วก็
ปาลูกดอกให้โดนตัวเลข
นี่และนี่มีนี่ด้วยครับผมไฮไลท์
เฮ้ย ใช่ค่ะทุกคนสาวน้อยตกน้ำ
โอ้โหอ่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ไม่ใช่เป็นสาวน้อย เฮ้ยตัวเอง มันสูงเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหแดดจ้ามากตอนนี้
อุ้ยอุ้ย นี่นะคะ ว้าย ไม่ได
โอเคครับผม้มาผิดงานผิดงาน
ผิดงานแล้ว
นี่ผมกดไลค์แล้วเรามาลองกันเลยว่าจะได้ตุ๊กตาทั้งหมดกี่ตัวครับไปเราจะเริ่มต้นกันที่สองร้อยดอกแรกกันว่าจะได้กี่ตัวฮะมา
มา
เอานะฮะ
พร้อม
เริ่ม
ไป
ที่เดิม
โอ้ย ลิงข้างบนแต่โดนข้างล่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
สองดอกได้หมดเลยนะคะ เฮ้ย
โอ้ยเบิ้ลด้วยอ่ะ
ยิงดอกเดียวได้สองลูก โอ้โหโคตรแม่นบอกเลย
อือหือ
นี่คือเซียนปาเป้าชัดๆ
เซียนปาเป้าชัดๆ
ไม่น่า
นี่
เออ ทำไมโดนที่น้อง
ใครกันแน่เซียน
ใครกันแน่เซียน
เฮ้ยจะไปแตก
เอาจ้ะ ทำไมเราบอกไม่ได้เลย เราต้องเล็งนะคะทุกคน อืม แจ้งดูเขา
ใจเย็นๆ คือเขาให้เลงลูกโป่งไม่ใช่เลงไม้เขาให้เลงลูกโป่งไม่ใช่เลงไม้เขาให้เลงลูกโป่งไม่ใช่เลงไม้
เออมาละมาละความแม่นอุ้ย อันนั้น อันนั้นคือแบบ
อุ้ย
เฮ้ยไม่ง่ายนะทุกคน
อืม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพอมันน้อยมันยากขึ้นแฮะ
เฮ้ย
เออ
เขาเลยอีก
เออ
คนไม่โดนเลยอ่ะ
เฮ้ย
เห็นไหมเขาบอกยังปากน้อยไม่ใช่เหรอ
นี่
เฮ้ย
อ่า
โอ้
โอเคแถวแรกหมดแล้วฮะต่อไปฮะ
มา
เฮ้ย
โดนโดน
นี่ นี่
ไม่โดน
เฮ้ยแตกสอง
เป็นไปได้ยังไง
นี่ เล่นมาเสียตังค์หน่อยดิ
แบบ
เออจะเล่นมันฟรีอ่ะ
ต้องนิ่ง ใจต้องนิ่ง
นี่แตก
ไม่แตกไม่แตกเด้งเด้ง โอ้โหไม่โดนเฮ้ยโคตรแม่นนะพี่โอมา
นี่ นี่ เกือบหนึ่งร้อยดอกแรกนะครับเราได้ตุ๊กตาทั้งหมดสิบหกตัวเลยครับผม
โอ้ เยอะมาก
ต่อฮะต่อฮะชุดที่สองนะครับเราจะต้องแม่นกว่าเดิมเล่นจริงเราเสียเงินนะครับแค่สามดอกเนี่ยยี่สิบบาทแล้วนะครับ
<laughs> ถูกต้อง
เล่นให้เหมือนว่าเราจ่ายตังค์จริงๆหน่อยนะฮะ
ค่ะ
พร้อมฮะกดไลค์มาครับเดี๋ยวเริ่มกันต่อครับผมไป
ไปต้องเล็ง
เออ
<laughs>
ลูกแรก เอา
โอ้
นิดเดียว
ยากนั่นไง
นี่ เดี๋ยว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 ลืมบอกคนดูไปปกติมันสามดอกยี่สิบบาทหมายถึงว่าสามดอกนี้ต้องได้ติดต่อกันถึงจะได้ตุ๊กตานี่ครับ
ค่ะ ฮะ ใช่
แต่เราแบบได้บ้างไม่ได้บ้างคือไงฮะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ไม่เป็นไรครับลองได้แค่สามตัวแล้วก็ได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวครับผมไป
อ่า
มา หนึ่ง
นี่
สอง
นี่
นี่เห็นไหมได้แล้วเห็นไหมครับ
โอ้โห
โอ้โห
ต้องปาติดต่อกัน นี่เขาก็โดนสาม
เฮ้ย
สามลูกติดต่อกัน
นี่
มา เลย
นี่ นี่
นี่ ย่า
เฮ้ย นี่
พี่โอมโคตรแม่นอะ
นี่
อืมสามดอกแล้วเขาคงไม่ได้ตุ๊กตาละ
อ่ะ มามาสามดอกนะฮะ
อ่ะ
อุ้ย อ๋อมันไม่ตรง
อืม เอามันไม่กล้องเหรอ
เฮ้ยมันมีกล้องอยู่ตรงนั้นด้วยไง
<laughs> กลัวโดนกล้องใช่ไหม
เออกลัวโดนกล้องอ่ะ
โอ้
มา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 
โหโคตรแม่น หรือว่าเราต้องอยู่ใกล้ๆ
หนึ่ง
โอ้โหโอ้ยยากนะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
หนึ่ง
โดนแต่ไม้ค่ะ
สอง
เอ้ย
นี่ไม่ได้เลย
เอ้ย
นี่
รอบนี้รู้สึกจะยากกว่าเดิม
นี่
<laughs>
มามาต่อมาต่อฮะมาต่อฮะ
โคตรเก่ง มาไหม ปาให้ติดต่อกันสามดอก
ไม่ได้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  หนึ่ง
หนึ่งเฮ้ยได้แล้วได้แล้วหนึ่ง
สอง
โอ้โห
สาม อ๋อเขาเขาบอกว่าให้สอนให้พุ่งตรงๆอย่างนี้
โอ้โห
เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยได้ผล
นี่เออเห็นไหม
ต้องเลงก่อนต้องเลงก่อน
เอออย่างนี้ ช้าๆแล้วก็
ช้าช้า
ช้าๆแล้วก็
อย่า
นี่
อุ้ย
นี่
สองอันสุดท้าย
เออ
เย้
โอ้โหฮะดูเหมือนพี่โอมจะเอาหมดนะฮะผมรอบนี้
เขาไม่แม่นเลยอะรอบเนี้ย
เดี๋ยวครับผมเราได้อีกสิบหกตัวแล้วฮะ ลุยต่อฮะ
ไป
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
โอ้โห
สามโอ้โห
โอ้โหได้แล้ว
นี่
เดี๋ยวเอาให้หมดเลย อีก
โอ้โห
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ลูกดอกทั้งหมดสองร้อยดอกเราได้ตุ๊กตาไปทั้งหมดสามสิบแปดตัว
โห
โหย
รอบแรกถือว่าวอลไปก่อนนะครับแบบออมมือให้นิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูรอบต่อไปนะครับว่าเราจะได้กี่ตัว
ไปค่ะ ตอนนี้เราก็ปาไปทั้งหมด ห้าร้อย ดอก ได้ตุ๊กตามา เก้าสิบ ตัวแล้วค่ะ
ถึงแม้ได้สามตัวเรียงกัน
ก็ตาม
เราได้ตุ๊กตาเกินร้อยตัวแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ชิวๆไปนะครับก็เอามือให้นิดนึงแล้วกันเดี๋ยวเจ้าของร้านจะเจ๊งเอานะฮะ
โอ้โห
เอาแล้วลุยต่อเลยฮะ
ไป มือเอียงจังเลย
ลูกจะหมดแล้วลูกจะหมดแล้วทุกคน อ่ะตอนนี้เราเหลือลูกดอกนะครับตามจำนวนลูกเลยเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ขอเจ้าของร้านลูกนึงได้ไหมอ่ะ
ขอเจ้าของร้านคนละลูก
ครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม
สองสาม เย้
เราเล่นไปทั้งหมดหกร้อยดอกแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ
และตอนนี้ลูกโป่งของเราหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่มีแล้วนะครับผม
หมดเกลี้ยง
เพราะฉะนั้นการทดลองของเราก็คือว่าในหกร้อยดอกเนี่ยพี่โอมกับพี่วินนี่ช่วยกันเนี่ย
ค่ะ
ปาลูกดอกได้ถึงสามร้อยหกสิบดอกครับ
ที่แบบโดนลูกโป่งอะค่ะทุกคน
ใช่ครับผมหมายความว่ายังไงคือในหกร้อยเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่เราไม่พลาดเลย
โอ้โห
นี่
แสดงว่าเราเก่งว่างั้นเถอะ
ถ้าเราไปปาลูกโป่งงานวัด หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมครึ่งหนึ่งเนี่ยเราได้ตุ๊กตาแน่นอน
ชัวร์
อยู่ที่ความแม่นนะผม
ใช่
และก็ความใจเย็น นี่
อืม
หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ดอกครับโดนได้ประมาณเจ็ดร้อยดอก อืมตีตุ๊กตาไปก็คือสามดอกจะได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวเราจะได้ตุ๊กตาอยู่ประมาณสองร้อยสามสิบกว่าตัวครับผม
น่าจะประมาณนั้น โอ้ เยอะนะ
แต่ในความเป็นจริงครับเราจะต้องปาสามดอกติดกันถึงจะได้ตุ๊กตาหนึ่งตัว
จริงค่ะ
ดูเอาเลยครับว่าตอนที่เราเล่นมีกี่ครั้งที่สามดอก
ติดกัน
แล้วก็ได้ตุ๊กตาแทบจะไม่มีเลย
ได้แต่ไม่มีก็คือแบบ เดี๋ยวสามดอกนี้โดนสักสองดอกอีกดอกก็ไม่โดนบางทีไม่โดนเลยก็มี
อืม บางทีโดนหกดอกเลยก็มีแต่เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้สรุปเลยแล้วกันว่าถ้าเล่นเกมงานวัดจ่ายตังค์จริงๆเสียเงินจริงๆอาจจะไม่ได้ตุ๊กตาเยอะขนาดนี้ครับผม
โอ้โห ถูกต้องค่ะ
เป็นการทดลองนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์
กด subscribe ด้วยค่ะ
กด subscribe ให้เราด้วยครับผม